สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม ห่างหายไปนานกับคำว่า Limited วันนี้เราจัดให้เลยครับผมสำหรับเจ้า Honda CB หกห้าศูนย์ F ตัวโครงแดง Limited ของเรานี่เอง รถปีสองพันสิบหกทะเบียนโอนภาษีไม่ขาด จัดทรงมารูปหล่อขนาดนี้ จัดไปครับผมมาดูกันเลยว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับผมแฮนด์อ้วนแล้วก็ปีกกว้างขึ้น กระจกปลายแฮนด์การ์ดหม้อน้ำยางหน้ายางหลังยังเยอะอยู่เลยนะครับผมอันนี้เยอะลึกสุดใจเลย ต่อมาเป็น crash bar กันเครื่องฮะเป็น crash bar นะครับผมหล่อเลยเครื่องเครื่องแทบไม่มีรอยเลยครับ สีเสือสวยไม่มีรอยเลยครอบถังเป็น Kevlar ท่อ เอส ซี Project นะครับเป็นไงที่ผมบอกยางหน้าหลังยังเยอะอยู่จริงสีเสือล้อสวย ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับคันนี้เป็นท้ายสั้นตรงรุ่นนะครับผมไฟเลี้ยวตาแมว ดูเลขไมล์คันนี้กันเลยนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน เท่านั้นนะฮะ service เรียบร้อยน้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่และระบบความร้อนเรียบร้อย เอ บี เอส อะไรปกติขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยครับผม ชึ่งเดียว ฟังเสียงท่อ เอส ซี ดิ สนุกเลยสี่สูบมาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างนะครับผม อันนี้เราเปิดไฟฉุกเฉินแล้วนะฮะ อ่าปิดไฟฉุกเฉินซ้าย ขวา สูงต่ำล็อกไฟโอเค ไฟฉุกเฉิน ซ้ายขวา ไฟเบรก อ่าสมบูรณ์สมบูรณ์ โอ้ยเสียงท่อดีว่ะชอบ ขออนุญาตดับเครื่องนะครับผมสำหรับเจ้า Honda CB หกห้าศูนย์ F Limited Edition โครงแดงของเราคันนี้นะครับผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ สามพัน จบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง สามพันหนึ่งร้อย กว่าบาท หกสิบ งวดเท่านั้นหรือจะเป็นเงินสดนะครับเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเงินสดถูกกว่าจ่ายไฟแนนซ์แน่นอนและสามารถต่อรองได้ด้วยนะครับผมสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่งสอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC ดีสาย หรือจะดูตัวจริงก็ได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอด แอด ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับมีแอดมินตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงและมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับว่าสวยของผมกับสวยลูกค้าสวยเดียวกันหรือเปล่าส่วนคันนี้เต็มสิบคะแนนผมเอาไปเลยครับ แปดจุดห้า นะหล่อรถใช้งานยังหล่อได้ขนาดนี้จัดไปครับถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ